มีคนสงสัยว่าถ้าเอามัทฉะใส่เข้าไปในน้ำเย็นแล้วเชคหรือว่าเขย่าเนี่ยจะละลายไหม
เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ สามช้อนค่ะ
อ่าฮะใส่เข้าไปเลย
หนึ่ง สอง
ใส่กี่ช้อน
สามช้อนค่ะ
สามช้อนครึ่งได้ไหม
สาม อ่าครึ่ง
อันนี้เป็นมัทฉะพรีเมียม
อืม
ไหนขอดูหน่อยละลายหรือยังอุ้ยสีเริ่มเข้มละ ขอดูผงที่อยู่ในขวดหน่อย
อืม
ซูมเราต้องซูม ออกแรงไหม
ออกแรงค่ะต้องออกแรงออกกำลังกายด้วยค่ะ
<laughs> เพื่อการเผาผลาญที่ดี
ใช่ค่ะแล้ว
ละลายหรือยังละลายหรือยังสรุปละลายไหมขอดูก้นขวดหน่อย
ทดแทน
ซูม เอาแบบชัดๆโอ้ไม่มีละ หมดแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะหมดแล้วค่ะ
ลองเทดื่มดู โอ้สีน่ากินมาก บอกท่านผู้ชมหน่อย
ไม่มีความขมเลยค่ะแบบเย็นเจี๊ยบ
<laughs> หอมไหม รสชาติกลมกล่อม
อร่อยเลยค่ะ
วัยรุ่นชอบปะ
ชอบค่ะ
โอเคดื่มได้ทั้งวันนะสูตรนี้
ใช่ค่ะ
สรุปก็คือ มัทฉะสามารถละลายในน้ำได้นะคะ ตักใส่เข้าไปในขวดแล้วก็เช็คได้เลย
เนี่ยไม่มีไม่มีแบบเป็นเลยค่ะ
แนะนำ นี่ ต้นเงาใส่แจ๋วเลย